สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับวาดรูปนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอห้องอยู่นะคะ ทุกท่าน อ๋อ อันนี้คือว่าเราสามารถให้คะแนนได้ หมวดสัตว์เลี้ยงน้องแมว
อืมนี่สวย
น้องแมวคนนี้น่ารัก เราให้5ดาวเลย อันนี้ไตเอกแน่เลย สีก็ไม่ลง ตาเขียวปัดเลย ทำไมตาเขียว
เวลามันน้อย
ตาเขียวปัด แต่ทรงดี เอ้ย ให้คะแนนไม่ทัน ขอโทษ โดเรมอนให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้ว่ามันคือโดเรมอนเลยอะ โดเรมอนเถื่อนอย่างนั้นเหรอ เอาไป2คะแนน
อ๋อ
เอาน้องหมาตรงนี้น่าจะเวลาไม่พอนะคะทุกคน แต่หัวเขาสวยมาก ฉันให้3คะแนนแล้วกันนะ ไก่ตัวนี้สวย ฉันชอบเอาไป5เลย ฉันชอบลายเส้นเขา ผู้ชนะคือ น้องแมวคนนี้กับไก่ของผู้หญิงคนนี้ น้องหมาก็ได้อันดับด้วยแฮะ
Roblox
เป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยหรอ แล้วว่าเราจะทำเป็นทรงแบบทรงหุ่นกระบอกเลยอะ ทุกคนจะได้เห็น skill วาดรูปอันน่าทึ่งของเรานะคะ ทุกคนเราไม่เข้าใจอะ Roblox อะ
นี่แหละ Roblox ฉันไม่ขึ้น
อุ้ยคนนี้ก็คือแบบ Roblox เลยอะเอาไป5เฮ้ยคนนี้ก็เป็นโลโก้ เฮ้ย ทำไมฉันคิดไม่ได้ ฉันวาดโลโก้ก็ได้นี่ สุดยอด คนนี้ก็สุดยอดว่ะ อันนี้ก็โลโก้แต่
นี่แนวเดียวกับฉันเลย
คนนี้เหรอ
อืม
สวยอะ
เออสวย
คนนี้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ ไม่ได้อะ ไม่ได้อะ คนนี้ก็ได้อะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้นนะ และแล้วผู้ชนะก็คือ โอเค
เฮ้ยฉันได้ที่สองเว้ย
ได้ที่2สุดยอดฮะ คุณเชื่อไหมว่าใครที่โหล คุณเดาได้ไม่ยากหรอกนะ
เฮ้ย NamiFia ที่สี
เอ้า แล้วทำไม
่
NamiFia ถึงเป็นที่4ได้วะ มันเป็นไปได้ยังไงอะ ลูกฉันมันทุเรศที่สุดในโลกเลยนะ เฮ้ย เรามีผู้ร่วมแข่งขันมาอีก1ท่านนะ
ว้าว
ดีมคนดีคนเดิมคนรู้จักนะฮะ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
โอ้ยชิวๆเลยพูดปะ
โอเค
ฉันมีเวลาอยู่อีกแค่1นาทีเองอะ การต้องเข้มปัด นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไม่ทันอะ สตรอเบอรี่ฉันมีการออกนอกเส้นเกิดขึ้นด้วยแหละนะ
ธรรมดา
เป็นไง น่ากินไหม เฮ้ย หรือว่าเราควรเอาสีขาวอ่ะ เฮ้ยฉันอยากได้แบบเนี่ย
อะไรล่ะ
ฟิงฟิงอย่างเงี้ย
อุ้ยมันไม่ทันแล้วได้แค่เนี้ยช่างมันเถอะ
อ้า สตรอเบอรี่หน้าคนเหรอ เขาล้ำมากเลยอะ
โอเค ได้อยู่
เราว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นแบบคนวาดรูปเก่งคนหนึ่งอะ
อืม โอ้
ฉันว่าบนหัวสตรอเบอรี่มันใหญ่ไปนะมันคล้ายๆลูกเกาลัดเลยหรือเปล่าลูกโอ๊กปะลูกโอ๊กที่มันมีเปลือกใหญ่ๆอะนะ
ลูกโอมเฉยอืม
อืม ได้ ว้าว ว้าว สวย เอาไป5 คะแนน
ของฉันเอง
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
โล YouTube เหรอ จะบ้ากะละมังใครคะเนี่ยหึ
อืมอันนี้ก็น่ารัก
ดูน่ากินใช่ปะล่ะ
เออน่ารัก เอาไปห้าเลยอันนี้
เออ ใช่ไหม
ของเธอเหรอ
ใช่เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้
แต่ฉันชอบอ่ะ
เฟี้ยว
เอาไป5โคตรเฟี้ยว สตรอเบอรี่ตูดแหลม ฉันว่าก็สตรอเบอรี่นะแต่ฉันก็ไม่ค่อยถูกใจข้างบนที่มันใหญ่เกินไปเอาไป5ก็ได้
อืม
ด่านนี้พูดเยอะไม่ได้คะแนนมันเร็วค่ะต้องรีบให้รีบตัดสินใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
NamiFia ที่สอง
ดิฉันติดที่2สตรอเบอรี่อันที่ฉันว่าทุกคน
โอ
โอ้โหส้เต็ก
จะได้ที่ห้าว่ะ
เธอมันธรรมดาไปแน่เลยนะ
กล้วย
กล้วย กล้วยแต่เอกเธอจะวาดเป็นหวีหรือว่า
ฉันว่าลูกเดียวพอ
โอเคงั้นฉันจะวาดเป็นหวีถ้าไตเอกวาดลูกเดียวด่านนี้เราคงพูดเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องมีจิตสมาธินะคะ
มีอะไรนะ
จิตสมาธิสีไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะต้องเข้มขึ้นมาหน่อยไหม ด้วยเหลือเวลาไม่เยอะแล้วอะ ต้องทันดี NamiFia อย่าโลก NamiFia อย่าโลก โอเคแล้วเราก็หาสีน้ำเงินที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยเพื่อทำตรงเนี้ย ตรงตูดกล้วยอะทุกคน เป็นไงแล้วเราต้องทำสีแบบว่าให้มันดูน่ากิน อุ้ยไม่ได้แล้วแถมหัวปีให้ด้วยดีไหมไม่ได้แล้วกล้วยฉันไม่สวยเลยฮ่าฮ่า ได้แค่นี้จริงๆไม่เอาอะ ทำไมคนนี้เขาแบบเขามีสไตล์เป็นของตัวเองขนาดนี้วะ
เฮีย
มันเท่อะทำไมมันแบบ
เฮีย
แบบนี้มันต้องแตกต่างของเธอเหรอ
ของฉันเองเมื่อกี้ อืม
อันนี้มันกล้วยจริงๆเหรอเนี่ย ฉันให้3ได้ไหมอะ
ของฉันเฟี้ยวกว่าว่ะ
ฉันไม่ชอบสีเขียวตรงนี้เลยฉันขอโทษ บานเนนะ
ก็กล้วยล่ะ
ก็กล้วยอะแต่มันดูไม่เหมือนกล้วยเลยนะ
มะม่วงอันเนี้ย
มะม่วงเหรอ <laughs> ไม่ได้เลยอันนี้ไม่กล้วยเลย
อืม กล้วยก็กล้วยอันเนี้ย
อันนี้ก็กล้วยจริงอะมองยังไงก็กล้วยอะนะ
แต่ฉันมองเหมือนดินสอเหมือนกันนะหัวดินสอ
ฉันนึกถึงบานาน่าโบ๊ท
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้สวยชอบให้ห้าเลย
ถามจริง
ของเธอปะ
ของฉัน
ของเธอเหรอ
เธอมันน่ารักกว่ามันทุเรศมาก
เฮ้ยมันน่ารัก
มันทุเรศ เฮ้ยกล้วยหอมว่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้
กล้วยหอม กล้วยหอม เอกอันนี้อะไรอ่ะเธออธิบายหน่อยฉันไม่เข้าใจ
ฉันว่าอัน
เร็ว
ขวาเป็นลูกอันซ้ายเป็นเปลือกอ่ะฉันให้
ฉันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะผู้ชนะก็คือตึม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  อุ้ยคนนี้ได้ที่หนึ่งเหรอพระเจ้า
เฮ้ยฉันได้ที่สองว่ะ
แบบนี้คือธรรมดาไม่ได้นะทุกคนทุกคนต้องวาดให้มันแบบไม่ธรรมดา อะไรก็ตาม
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้เหรอ นี่แหละ อันนี้ของเธอปะเนี่ย
เธอคิดว่าไงเธอคิดว่าฉันเนาะ
ฉันคิดว่าของเธอแหละอันเนี้ย
นึกถึงภาพวัยเด็กไม่ใช่ของฉันจ้า ว้าวเชนซอแมน ว้าวเอาไป 5 <laughs>
อย่าไปหัวเราะภาพคนอื่นเขาสิ
อะไรวะเนี่ยเอาไปฉันให้5ฉันชอบ
เฮ้ยอันนี้น่ารักให้ห้าเลยอันนี้
เฮ้ยหมาหรือม้าหมาหรือม้าหมาหรือม้า
หมา
เอาไป 5ไปหมาหรือม้า หมาหรือม้า เฮ้ยเห็นไหมคนนี้ได้ที่หนึ่งจริงๆด้วย เนี่ยแล้วหมาหรือม้าก็ได้ด้วย หมาหรือม้า
โอ้โห
เฮ้ย
ปลา
ปลาว่ะ ปลาคราฟไหมปลาคราฟก็ต้องเป็นขาวแดงมันตัดเส้นดำก่อนดีกว่า ปลาคราฟเขาจะมีลายนะคะทุกคนเนี่ย เราต้องวาดคีบน้องก่อนไหม ไม่อะวาดคีบแล้วตลกนะคีบปลาคราฟเป็นไงอะนี่เหรอ ไหนอ่ะ คีบปลาคราฟเป็นงี้ปะ แล้วว่าเราจะทำน้องสีฟ้าแล้วก็ไม่ได้สีแดง
เวลามันเร็วอย่างนี้มันจะวาดทันไหมนี่
12 วิทุกคน12 วิอ่ะโอเค ไม่ได้มันไม่ต้องไม่ใช่อย่างนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิด
โอ้ยไม่ทัน
ไตเอกแน่นอนไคโอก้าดูหางดิตลกว่ะ คนนี้สวยว่ะ
ไม่ใช่ของเธอเหรอสีส้มด้วย
คนนี้สวยประหนึ่งไอ้นี่ขนมปลา อุ้ยดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ดุดัน
ดุดันไม่เกรงใจใคร มิสชอบสาหร่ายจังปลายิ้มอยู่ด้วยนะ เธอไม่ตั้งใจเลยอ่ะเธอไม่ตั้งใจเลยใช่ไหมอันเนี้ยฮะ
ปลาก็คือปลาเธอ
เธอไม่ตั้งใจเลยอ่ะเธอไม่ทุ่มเทกับงานศิลปะชิ้นนี้เลย
อ๋ออันนี้สวย
สวยเหรอเฮ้ยอันนี้สวยนะแค่เขายังไม่ลงสีอ่ะ แต่ก็แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ แต่ไม่มีสีอ่ะคนอื่นเขามีสีกันน่ะอลามชาม
ฉัน
เหลืองผ่องเป็นยองใย
ดูกัน เฮ้ย
แต่เอกในโหเชนเนเตอร์เฮ้ยคุณเชนหลอกหลอปลาตัวเนี้ยที่ฉันหักคะแนนไม่ระบายสีของเขาอะ
เฮ้ย
ช้างโอ้ยฉันว่าช้างบอกเป็นฉันพูดเลย
ช้าง
ช้างสีอะไรอะช้างมันสีเทาๆปะเป็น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 น้องเคยเห็นเป็นหรือเปล่า เป็นมันตูตูไม่เป่าจมูกยาวๆหรือกว่างวง เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าของใครเป็นของใครนะ เป็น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  น้องเคยเห็นเป็นหรือเปล่า เราต้องวาดตัวไหมอะแล้วตัวจะลากไปทางไหนวะนี่อ่ะ เท้า เงื้อมเงื้อมเอ้าช้างเท้า เจอตีนช้างไปทุกคน ฉันว่าช้าง จะเติมขนหางให้ด้วย นี่ ไม่นี่สีฟ้าเลยอ้ายเวลาไม่พอนี่ นี่ก็เข้มไปนี่ ไม่นี่ก็ เวลาไม่พอไม่มีความเจือจางของช้างให้ฉันเลยอะนะ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันทำไปแล้วทำแล้วทำแล้ว อย่างน้อยต้องมีสีอะทุกคน อะไรก็ได้ยังไงก็ต้องมีสีอะนะเอาคะแนนสีเอาคะแนนสีก็ยังดีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลงสีไม่ทันเหมือนกัน เขาไม่ขำอะไรเขาขำตอนละ วาดไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเอาไป1คะแนน มันเหมือนไอเนี่ยตัวไอเนี่ยเอกที่มันเกาะกินใบไอเนี่ย
มีโคล่า
เออหมีโคล่า
ช้างโอเค
ไม่ได้เอาไปดึงฉันที่วาดรูปไม่เก่งแต่ฉันทุ่มเทมากทุกคนฉัน จะให้คะแนนต่อเมื่อเป็นช้างเท่านั้น
อ่ะอันนี้ช้าง
ช้างวะ
อันนี้ช้างอันนี้ช้างให้คะแนนอันนี้ช้าง
เออ เออ
ฉันให้3แล้วกันกลางๆเพราะของฉันสวยกว่าฉันว่านะ
เธอจำลาย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เธอจำอันนี้น่ารักจริงเธอจำลายเส้นเมื่อกี้ได้ไหมว่าของใครอะ
ของเธอนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มาอย่างเข้มมาแต่ระบายสีไม่ครบเฮ้ยฉันให้คะแนนหักไปหักไม่มีสีฉันหักแถมระบายสีทุเรศอีกต่างหากสีเลอะออกมาข้างนอก เชนเนเตอร์เฮ้ย
เฮ้ย
NamiFia อันดับ2ช้าง
เฮ้ย
ช้างของฉัน
เฮ้ย
ช้างของฉัน
เฮ้ยแล้วทำไมช้างฉันได้แค่นี้อ่ะ
ฝัน
Dream
แล้วฝันแล้วจะทำยังไงให้มันเป็นฝันวะโจทย์แกก็ยากเหลือเกินน่ะ อันดับแรกฝันเหรอฉันต้องทำเตียงนอน เตียงนอนเสร็จแล้วฉันก็วาดคนนอนข้างบน แล้วฉันวาดคนเป็นที่ไหนประเด็นคือ ฉันวาดคนไม่เป็น เฮ้ยไม่ได้ผมต้องเป็นสีทอง ฉันต้องวาดผมเนี่ยเสร็จแล้วนะฉันก็วาดที่มันเป็นความขวัญขึ้นไปมันก็ต้องเป็นดูขมุยขมุยอะทุกคนเนี่ยแล้วในฝันเราอะเราฝันถึงอะไรอะเราควรฝันถึงอะไรอะเราลงสีเตียงก่อนดีกว่าเนี่ยฝันถึงหัวใจไหมฝันถึงหัวใจ ว้าว เฮ้ยอันนี้ก็คือแบบ เขาไอ้นี่มากเลยอะเอาไป5ฉันรู้สึกว่ามันดูแบบดูฝันจริงๆอะดูเหมือนแบบตกลงไปอยู่ในรูปภาพอะ โอ้โหให้ตายเถอะฉันดูไม่ออกจริงๆอันนี้คืออะไรแต่ฉันว่ามันน่ากลัวมาก เฮ้ย ฝันถึงเงินเอาว่ะแต่อันนี้มันดูไม่ได้หลับอะนะเอาไป3ได้ไหมล่ะเธอดูแบบเธอไม่ได้หลับอะตาเธอก็ไม่ได้หลับอะเนี่ยตาเธอลืมอยู่นะฉันเห็นคล้ายๆของฉันเลยไม่มีสีเอาไป4พอ โอ้ฉันน่าจะทำฝันแบบนี้เนาะฮึ อันนี้ดูไม่ออกอะ มันเป็นไอฝันไหมพยายามจินตนาการแล้วกันอะคือแบบเป็นแบบขมุกขมัวอะไรเงี้ย
อื
อันนี้อะ
ม แต่ มันแปลก
มันแปลกๆเหรอ นี่ไงฝันถึงเงินโอเคคนนี้ก็ดีอะแต่ว่า ไม่มีสีให้สีว้าว เอาไป5เลย แล้วทำไมข้างล่างมันหนาจังวะมันคืออะไรอะ
ๆผ้าห่ม
เนี่ย ไม่ใช่ตรงคางอะเข้าเหรอ
ลากผิดตอนแรกแล้วขี้เกียจลบ
ของไตเอกนี่เอง ฉันได้ที่2ของฉันอีกแล้วนะคะ